ขึ้นยกสี่อยู่มุมแดงนะครับดีเซลต่อประมาณสามสิบสี่สิบหนึ่งครับ ยกสี่นะครับ บิดออกครับ เตะซ้ายเพชรเมืองสวง ต้องหาอะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนเกมหรือวินาทีทองแล้วล่ะเพชรเมืองสวงครับพยายามเดินเข้าไปครับแต่ว่าเจอแข้งของดีเซลครับแต่ตัวเองก็เตะคืนเหมือนกันนะ โอ้เตะน็อกไปหรือเปล่าครับเตะขวาหนักมากๆครับหยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้วเจอหมัดขวาอีกครับ เตะหยุดละเตะหยุดละ เจอแข้งขวาเริ่มหยุดละมีชะงักแล้วนะครับเจอขวาอีกแล้วครับแขนห้อยหรือเปล่า เจอแข้งขวาแบบนี้ครับ อืม ขวาเตะเข้าท่อนแขนมีหยุดไปเหมือนกันนะมีชะงักเลยครับเพชรเมืองสวงครับพอโดนเข้าไป เตะซ้ายคืนครับเพชรเมืองสวง โอ้โหแทบหยุดเลยครับเจอแข้งขวาโอ้โหเจอขวาอีกแล้วครับ หยุดเลยอ่ะหยุดละ พยายามทนพยายามกัดฟันสู้แต่ว่าเนี่ยพอเจอไปอีกสองแข้งนี่ แต่ก็ยังสู้อ่ะเพชรเมืองสวงอ่ะพยายามเดินขยับเข้าหานะครับ หมดยกที่สี่ครับขาดลอยเลยครับ ดีเซลเล็กเพชรเมืองสวง